วัดเขาสุกิมจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีระดมทุนเกือบ 10 ล้านบาท ในการปรับปรุงหอผู้ป่วยเด็กวิกฤตและจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เด็กโรงพยาบาลพระปกเกล้า วัดเขาสุกิมตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมทุนสมทบทุนการปรับปรุงหอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรมห้องกระตุ้นพัฒนาการเด็กและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยเด็กของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเช่นเครื่องช่วยหายใจสำหรับเด็กแรกเกิดเครื่องฟอกไตเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและเครื่องวัดความดันชีพจร โดยพระครูวิบูลย์ธรรมโมภาสเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกิตติมศักดิ์การทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือและความสามัคคีของทุกภาคส่วนในสังคมและสามารถระดมยอดเงินบริจาคได้สูงถึง 9,350,760 บาทสะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาและพลังแห่งการแบ่งปันที่ไม่สิ้นสุดของประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่จะส่งผลให้เด็กๆผู้ป่วยได้รับการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นและมีโอกาสกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงในอนาคต ส่วนที่ศาลาการประเรียนวัดชัยมงคลพระอารามหลวงสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในงานบุญวันบูรพาจารย์และฉลองปริญญาธรรมพิธีมอบรางวัลทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ประโยคบาลีสนามหลวงสำนักเรียนคณะจังหวัดชลบุรีประจำปี 2568 พระเทพวชิระปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีทางวัดชัยมงคลได้พยายามส่งเสริมสนับสนุนและเป็นแบบอย่างในการจัดการศึกษาโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการในจังหวัดชลบุรีเปิดการเรียนการสอนในระดับอำเภอมากขึ้นอย่างผลให้มีผู้เรียนและผู้สอบได้เพิ่มขึ้นทำให้ช่วยยกระดับความรู้ความสามารถของพระภิกษุสามเณรให้สูงขึ้นเป็นศาสนาทายาทที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการเผยแผ่และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงมั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนั้นการจัดงานในวันนี้ยังเพื่อเป็นการทำบุญกตัญญูบูรพาจารย์ให้กับอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระครูวิบูลย์สังฆการหลวงพ่อโปปีที่ 43 และพิธีฉลองปริญญาธรรมมอบรางวัลเป็นทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรผู้ที่สอบผ่านประโยคบาลีสนามหลวงเพื่อเป็นกำลังใจพระภิกษุสามเณรที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนบาลี